สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ตามต่อลาวพัฒนาชุดพิเศษเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยลงคลิป ลาวพัฒนาชุดพิเศษ มื้อนี้ช้าแหน่เด้อค่ะเด้อ บางคนเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นบ่เห็นคลิปเพิ่นโทรหาแอดมินหนูน้อยทักไลน์หาแอดมินหนูน้อย ตอนนี้แอดมินหนูน้อยก็บ่ทันตอบกลับอยู่ ตอบกลับเป็นบางท่านบางคนเพิ่นว่าบ่เห็นชุดพิเศษปกติสิเห็นแต่เช้าแล้ว แอดมินหนูน้อย ได้บอกในคลิปอยู่เด้อค่ะเด้อว่าคลิปชุดพิเศษมื้อนี้แอดมินหนูน้อยสิลงให้ช้าแหน่จักหน่อยแอดมินหนูน้อยขอกลับไปเบิ่งทางเลขก่อนว่ามันหลุด จักมื้อมันจังสิกลับเข้ามาท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่แอดมินหนูน้อยมื้อคืนนี้ก็ได้นั่งเบิ่งทางมันแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้สิเข้าสิหลุดก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อกะมาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งแนวทางชุดพิเศษท่านผู้ชม เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชมบ่มักผ่านชุดพิเศษนี่ย้ำเผลอพลาดบ่ได้เด้อท่านผู้ชมทางเลขมันน่าติดตามมากเลยเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มถ้าอยากรอแอดมินหนูน้อยทางช่อง YouTube ก็คือเข้ากลุ่มท่านผู้ชม เข้ากลุ่มทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ 0926325513 นะคะ หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ฮานอยกับปังลาวกับปังไทยกับปังเด้อท่านผู้ชม ตามสถิติแล้ว เข้ามากกว่าหลุดเด้อท่านผู้ชมเข้ามากกว่าหลุด บัดที่นี้มาเบิ่งท่านผู้ชม งวด วันที่15หลุดเนาะค่ะเนาะงวดวันที่15หลุด ทั้งเด่นทั้งรอง งวดนี่สิกลับเข้ามาบ่ท่านผู้ชมมาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาชุดพิเศษนะคะที่คุณพ่อคุณแม่รอคอย เอาท่านผู้ชมบัดที่นี่งวดนี้แอดมินหน่อยเขียนใหม่ล่ะท่านผู้ชม เรียกร้องมาหลายคนหลายท่าน แนมบ่เห็นชุดวิน แนมบ่เห็นชุดวินท่านผู้ชมสิเขียนแบบใหม่เด้อค่ะเด้อเลขวินเลขเด่นสิเขียนใส่กันเลยท่านผู้ชม อันเก่าสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เขียนไว้เทิงนี้แล้วก็ดึงเด่นออกมาแค่2ตัวท่านผู้ชมแล้วก็มาเน้นเจาะให้ บัดที่นี่เขียนใหม่เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเขียนใหม่ จับวินให้เลยชุด3ตัวจับวินให้นำเลย แอดมินหนูน้อยก็ยัน กระดาษมันบ่พอท่านผู้ชม เลขเด่นสี่ตัวนี่สิเจาะให้ท่านผู้ชม เจาะเด่นให้ เด่น 8 9 3 4 นี่ แอดมินหนูน้อยเจาะเด่นให้ 3 กับ 4 เด้อค่ะเด้อ หกคู่เด่นก็จะมี 89 83 84 93 94 และ 34 นะคะ ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นท่านผู้ชม ชุดรองอยู่ข้างล่างคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ชุดรองอยู่ข้างล่างคือเก่า หกหางคือเก่า บัดที่นี่ชุดรองงวดนี้บ่อยากให้ถิ่มแหมท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่อยากให้ถิ่ม แต่ว่าเลขเด่น เด่นเดินดี มันมี 3 กับ 4 ได้ท่านผู้ชม มี 3 กับ 4 แล้วก็มี 2 2 มันติดอยู่ชุดรองพี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยเทียบเนาะค่ะเนาะ ค่อยเทียบท่านผู้ชม ชุดรองก็จะมี 12 16 17 26 27 และ 67 รวมทั้งหมดในนี่ 12 หาง บนล่างไปกลับไม่ขาดทุนนะคะ 12 หาง บนล่างไปกลับไม่ขาดทุน บัดที่นี่ท่านผู้ชมบ่เอาหมดนี่ก็ไปคัดเอาเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่มีเลขเด่นก็ไปตัดเอาเนาะค่ะเนาะ ไปตัดเอา แอดมินหนูน้อยวางชุดเต็มเด้อท่านผู้ชม อ่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่ก็สิเทียบใส่กับเลขเด่นแต่ละสูตรเลยท่านผู้ชม สาวเยอรมันบ่ทันมาเด้อค่ะเด้อ น้องว่าเดี๋ยวให้น้องเฮ็ดเบิ่งก่อน แอดมินหนูน้อยถ้าฟังน้องว่าโอเค แอดมินหนูน้อยจั่งสิวางท่านผู้ชม คลิปหน้าน่าจะได้เห็นของสาวเยอรมันท่านผู้ชม ชุดพิเศษมี 5 บ่ บ่มี 5 ท่านผู้ชม บ่มี 5 มี 7 บ่ มี 7 ท่านผู้ชม อันใดติด 7 ก็อย่าถิ่มเด้อค่ะเด้อ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ท่านผู้ชม เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ มันบ่เคยเข้าสี่งวดซ้อนเด้อท่านผู้ชม มันเข้ามาสามงวดติดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่สี่ แต่กะยังบ่เคยเข้าสี่งวดติดเด้อค่ะเด้อ เด่น 6 กับ 0 นะท่านผู้ชม เด่น 6 กับ 0 เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่างนี่เข้าแน่หลุดแน่ท่านผู้ชม พ่อสระแก้ว แต่ว่าพ่อสระแก้วนี่เด่น 6 กับ 4 เด่น 6 กับ 4 ถ้าทางเลขพ่อมามันสิเป็น 6 กับ 4 เด้อท่านผู้ชม เป็น 6 กับ 4 นี่ล่ะ บัดที่นี่เลขชุดพิเศษเฮาก็มี 4 เด้อท่านผู้ชม อันใดติด 4 กับ 84 34 94 ติด 4 เนาะค่ะเนาะ เด่นเดินดี บัดที่นี่ท่านผู้ชมเนี่ย เทียบใส่กับเด่นเดินดี เพราะว่าเคยเทียบมันกลับไปนำกันอยู่เด้ท่านผู้ชม ติด 3 กับ 4 ติด 2 มีหมดเลยท่านผู้ชม แอดมินก็เลยบอกว่า 12 หาง ไปกลับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะ พูดถึงว่าเลขเข้าเด้อท่านผู้ชม ถ้าเลขบ่เข้าก็บ่ได้เด้อท่านผู้ชม เลขบ่เข้าก็คือทางไผทางมันเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอ ท่านผู้ชมแนมเห็นเลขชนบ่ เลขชนคู่เดียวเนาะท่านผู้ชม ชนคู่เดียว แม่นบ่ ชนคู่เดียว ที่เด่นสุดๆ ก็แม่นคู่นี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้พูดถึงเลขชนเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยยังบ่ทันได้ว่ามักเด้ มันชนกันกับเด่นเดินดี แอดมินหนูน้อยกับพ่อสาแก้วที่ว่ามันชน แม่นบ่ท่านผู้ชม มันชน ชนเด่นเด้อค่ะเด้อ 26 นี่ มันชนไปชุดรอง พูดถึงว่าชนชุดเด่นท่านผู้ชม บัดที่นี่ 34 ชุดสามโต อันนี้เฮาหาเลขเด่นเนาะค่ะเนาะ หาเลขเด่นเพื่อท่านใดเพิ่นบ่อยากเอาเบิดท่านผู้ชม พูดถึงว่าเลขเด่น ท่านใดที่เอาเบิดก็เอาหมดเลยท่านผู้ชม ก็บ่ต้องเบิ่งว่ามันชนตัวนั้นตัวนี้ เอาแผ่นชุดพิเศษไปเลย เอา เด่นสุดๆ ตอนนี้ก็คือ 34 ท่านผู้ชม เลขพี่น้องนะคะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลขพี่น้องเด้อท่านผู้ชม เอา คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ถ่ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชม ท่านใดจะอุดหนุนสินค้าทางร้านก็ทักหาแอดมินเด้อค่ะเด้อ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาทางช่องปาก ปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ มาสั่งยาสีฟันนำแอดมินหนูน้อยไปลองใช้เด้อท่านผู้ชม เอา ท่านใดจะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันโทรมาสั่งเด้อค่ะเด้อ หรือว่าจะทักไลน์ท่านผู้ชม ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ สองชิ้นขึ้นไปส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทย แต่ถ้าเป็นสบู่ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกนะคะ เอา ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ